ได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกทุกคน,นลูกนะให้นั่งขัดสมาโดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่ เราก็กลจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะคราวนี้เราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตบม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงเป็นที่โล,ล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสสมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงเป็นที่โล,ล่งๆว่างๆกลวงภายใน คลายท่อแก้วท่อเพชรใสสคราวนี้เราก็มานึกถึงคำสอนของมระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากนามประสิจริญผู้คนพบวิชาธรรมก,กาย ที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนเอาไว้โดยสรุปว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จคือใจที่แวบไปแวบมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆนำมาหยุดนิ่งๆหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในคลางท้องของเราในตำแหน่งที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆไปอยู่ในคลางท้องแล้วก็ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาเป็นดวงใสๆใส,สบริสุทธิ รเราดแเพชรลูกที่เจริญหนาแล้วไม่มีตำหนิไม่มีขีดกวรกลายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเราแล้วท่านกระห้ตรึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส คือนึกถึงดวงใสเรื่อยไปพร้อมกับประกอบบริกรรมภาวน,นาประคองใจให้หยุดนิ่งได้คำภาวน,นาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวน,นาประคองใจไปเรื่อยๆ ี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมืน่นกี่แสนครั้งก็ได้จนกว่าใจใจหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปจะมีอาการคล้ายๆกับว่าเราลืมคำภาวนาสัมมาอรหังลืมคำภาวนาสัมมาหลังไป แต่ใจไม่ฟุง้งไปคิดเรื่องอื่นหรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากหยุดใจไว้กลางดวงนิ่งนิ่งอยากหยุดใจไว้กลางดวงที่ใสใสหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมละมุนละม ถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละม่อย่างนี้เรื่อยไปไม่ช้าจะถูกส่วนเองพอถูกส่วนก็จะตกสูญวูบลงไปที่ฐานที่หก ซึ่งอยู่ที่กลางท้องระดับเดียวกับสะดือห่างกันแค่สองนิ้วมือแล้วก็จะไปยกอดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเดยกฟองไข่แดงของไก่ลอยขึ้นมาแทนที่ดวงนี้ท่านเรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมมมักรดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมมมักแปลว่าเบื้องต้นจะไปสู่อายะตนานิพานหมายถึงว่าเมื่อดวงธรรมดวงแรกนี้บังเกิดขึ้นแล้วการเดินทางไปสู่อายะตนานิพพานในเส้นทางสายกลางภายในก็จะเริ่มขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ใจจะหยุดหนึ่งแน่นไปเองไปเรื่อยๆก็จะเข้าถึงดวงธรรมในดวงธรรมคือดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะแล้วก็จะเข้าถึงกายในกายกายมนุษย์ละเอียดกายที่ปรมรูปผม กายที่สำคัญคือธรรมกายซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัยลักษณะสวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเป็นกายองค์พระเกตดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์ใสเกินใส ใสยิ่งกว่าเพชรงามไม่มีทิฏฐิทีเดียวใสบริสุทธิ์ใสเกินใสสวยเกินสวยนั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเราล้ถ้าเขาถึงธรรมากายได้ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปทีเดียวจะแตกต่างจากที่ผ่านมา ที่ผ่านมานั่นนะชีวิตอาจจะเต็มไปได้วยความทุกข์มีขึ้นมีลงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ใจเนี่ยกระเพื่มเดี๋ยวดีใจเสียใจเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ความทุกข์ที่ผ่านมานั่นนะไม่ว่าเป็นเศรษฐีเป็นชนชั้นกลาง ชนชั้นล่างที่หาเช้ากินข้ามหาข้ามกินกนลางคืนก็นแล้วแต่ล้วนมีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิน้นเศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐีจชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลางจนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่างล้วนมีทุกข์ด้วยกันทั้งสิน้นแต่ว่าพูดไม่ออกบอกไปทุกบอกกบใครก็ไม่ได้หน้าชื่นอกตรมกันไปอย่างนั้น จะรู้อยู่เต็มอกอยู่ในใจว่าเรานะ่ยไม่สบายกายไม่สบายใจเลยโศกเศร้าซึมเซ็งเครียดเบือ่อกลุ่มหมุนวนเวียนกันอยู่ในใจเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายม,ามีลาบ่อมลาบมียศื่อมยศมีคนสรนเสริญเดี๋ยวก็มีคนอินทามีสุขมีทุกข์ไม่เที่ยงแท้ทาวน,เป,น,เ,ปนเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลา จะอยู่ได้ก็เพราะมีความหวังหวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้นะเมื่อได้ได้เข้าถึงพระธรรมกายแล้วความหวังที่เคยหวังนั้นก็สมหวังจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นชีวิตใหม่ที่เดียวเป็นชีวิตที่อุดมไปด้วยความสุขความสุขที่แตกต่างจากที่เคยเจอ มันสุขจริงแท้ทีเดียวที่เป็นอิสระกว้างขวางไม่มีขอบเขตมีชีวิตชีวาทีเดียวจิตใจก็ะสดใสเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ภายในมันชุ่มชื่นทั้งร่างกายทั้งจิตใจไปทุกอนูเนื้อทีเดียว ชุ่มชื่นตัวเบากายเบาใจเบามีความผ่องใสอยู่ในตัวนะแต่เรามาถึงนรรมกายแล้วชีวิตก็จะมีความสุขแล้วก็มีกําลังใจที่จะสร้างความดีแต่ก่อนเนะี่ยดีชั่วก็รู้หมดแต่อดไม่ได้แต่พอถึงตรงนี้แล้วเราก็ ชั่วไม่เอ,เอาเอาแต่ดีแล้วก็จะทำใจให้มันใสย,ยิ่งขึ้นจะเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปอยากจะใช้อนุทุกอนุวินาทีเป็นใบประการสร้างบรมีแล้วก็อยากให้ทุกๆคนในโลกเนี่ยมีความสุขเช่นเดียวกับตัวเราที่เขาถึงธรรมกายความสุขที่ขยายกว้างขวางออกไป เริ่มมีความคิดอยากจะให้ตั้งแต่ให้ความรักความปรารถนาดีให้ร้อยยิ้มกับเพื่อนมนุษย์ให้กำลังกายกำลังใจกระทั่งให้ทุกสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเพื่อมวลมนุษยาชาติจะได้มีความผาสุขที่เทียงแท้ถาวนมหากรรณามก็จะเกิดขึ้น พอไ,ได้กเขาถึงนรรมากายแล้วแต่ก่อนนั้นอยากจะเอาอย่างเดียวเพราะมีความคิดความเข้าใจผิดตอนนั้นว่าถ้าได้มาแล้วเราก็จะทำให้ชีวิตที่พร่องนั้นนเต็มบริบูรณ์แต่ปรากฏว่าได้มาเนี่ยมันไม่เต็มทักทีเมื่อเขาถึงนรรมากายแล้วชีวิตก็เต็มเต็มบริบูรณ์ อะไรเป็นส่วนเกินก็เอาไปแบ่งปันอย่างโลกนี้สว่างสวยมีความสุขที่เกิดจากการให้ก็จะเกิดขึ้นมาทีเดียวนั่งนอนยืนเดินก็จะเป็นสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนั่งนอนยืนเดินเป็นสุขจะทำมาหากินก็เป็นสุขจะศึกษาเรียนก็เป็นสุขจะครองบ้านครองเรือนก็เป็นสุข อยู่ในวัดว่าอารามก็เป็นสุขอยู่ในป่าในเขาห้วยหน้องคลองบึงท้องทะเลก็มีความสุขเมื่อเขาถึงธรรมกายแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ในทุกขนทุกแห่งใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้หยุดใจได้ก็ไปได้ทุกขนทุกแห่งเพราะใจมันใสใจมันบริสุทธิ์หยุดนี่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวสำคัญมากเป็นความสุขที่มนุษย์ไม่รู้จักแ้่หยุดใจนี่มนุษย์ก็ไม่ค่อยรู้จักอีกเหมือนกันแหล่งที่ปลอดความคิดมนุษย์ก็ไม่รู้จักแต่เมื่อหยุดใจได้แลละทุกสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นรู้จักหมดเลยชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไป ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้ดีใครที่เข้าใจการปฏิบัติธรรมอย่างดีแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมกันไปใครที่มาใหม่ก็ศึกษาให้เข้าใจจะไม่ง่ายพอหยุดเป็นตัวสำเร็จแล้วก็หยุดนิ่งน่งใจใสใสประคองใจดเดวิกรรมภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยประคองใจไป ผูมาใหม่ทําอย่างนี้นะจ๊ะใครง่วงใครเหนื่อยใครเพลียใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับไปนะในกลางกายแต่ใครเมื่อยก็ขยับเบาๆใครฟุ้งหยาบก็ลืมตา มาดูดวงแก้วดูองค์พระดูหลวงปู่ดูคุณยายเป็นต้นพอใจสบายแล้ว,ลวเราก็หลับตาใหม่ตากฟุ้งละเอียดไม่ต้องลืมตาเพราะว่าเป็นความฟุ้งที่เราคุมได้นะจ๊ะแล้วก็ทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้เฉยๆเดี๋ยวความฟุ้งนั้นมันก็จะเลือนหายจากใจไปเอง ใจก็ใจหยุดนิ่งอยู่ภายในใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน,ใ,ยน,ยยใ,นใครที่นั่งแล้วเปลือกตามันหนักมันตึงแล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายนะจ๊ะลืมตามัง่งหลีตามัง่งปรับตรงลูกในตาเนี่ยให้มันเป็นพอมันไม่หนักแล้วแล้วก็ระบบประสาทกล้ามเนื้อก็จะ คลี่คลายไปทั้งเนื้อทั้งตัวจะนั่งสบายให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ